สวัสดีครับ วันนี้Ohmykid กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้เรามีการรวบรวมตัวรถบรรทุกรถนะครับ หรือว่ารถบรรทุก Trailer นะครับที่สามารถเอาตัวรถ หรือว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเอารถขุดนะครับขึ้นไปอยู่บนตัวรถบรรทุกได้ แล้วก็บรรทุกพาไปยังที่ต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ มาให้ดูกันมีตั้งแต่คันเล็กเท่านี้สำหรับบรรทุกรถ Hot Wheels นะครับคันหนึ่งได้มาไม่กี่สิบบาทนะครับ เจ็ดแปดสิบ บาท ไปจนถึงคันใหญ่บิ้กเบิ้มด้านหลังคันนู้นเลยนะครับที่บรรทุกเฮลิคอปเตอร์นี่แถมบังคับวิทยุได้อีกด้วยนะครับคันหนึ่งหลักหลายร้อยบาทเลยวันนี้จะมารีวิวให้ดูทีละคันเลยนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเด่นหรือว่าน่าเล่นขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย เริ่มจากคันที่หนึ่งนะครับเราเริ่มจากคันเล็กก่อนคันเล็กนะครับอันนี้เลยนะครับอันนี้เราเคยรีวิวแยกไปแล้วก็คือรถบรรทุกของ Majorette นะครับเป็นรถบรรทุกรถเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรถของ Hot Wheels นะเราเอามาใส่รวมกันได้เล่นกันได้นะครับก็คือสเกลเดียวกันนี่ตัวนี้นะครับก็จะทำมาจากเหล็กทั้งคันเลยนี่ die-cast เป็นเหล็กทั้งคันเลยนะครับนี่แล้วก็ตัวหางนะครับดูอย่างนี้ถ้าเราวางอย่างนี้ปุ๊บนี่รถมันจะขึ้นได้อย่างนี้ปุ๊บทำเล่นกับรถ Hot Wheels พอดีดูความกว้างเห็นไหมจอดได้พอดีนะครับคันนี้จริงๆเขามีที่ล็อกตรงนี้มาด้วยสำหรับบางทีบรรทุกเป็นแบบรถที่เป็นอ่า เอ ที วี หรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะครับตัวนี้เขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับนี่ตัวรถนะครับจะยาวประมาณสักยี่สิบเซนนะครับคันนี้ไม่แพงได้มาราคาประมาณสัก หกเจ็ดสิบ บาทนะครับจากในแอป Lazada นั่นเองใครสนใจไปจัดกันได้ลูกเล่นมีไม่เยอะนะครับก็คือ บรรทุกได้อย่างนี้แล้วก็สามารถถอดได้ถอดได้นี่ถอดนี้โอ้ นะครับถอดนี้ได้นะครับตัวกระเดื่องมันก็จะเป็นล็อกแบบนี้แหละนะครับนี่เห็นไหมถอดแน่นเลยเพราะว่าดึงออกทีเนี่ยสะเทือนกล้องไปเลยนะครับนี่ถอดล็อกนี่รายละเอียดก็ใช้ได้นะครับมีสายสลิงต่างๆเรียบพร้อมนะครับแล้วก็มีนี่เห็นไหมมีตัวสกรีนลวดลายมาให้เรียบร้อยด้านหน้ากระจกคนขับก็ยังใหญ่ นะด้านล่างก็รายละเอียดดีตามสมกับยี่ห้อ Majorette นะครับไม่มีน็อตเลยเป็นตัวย้ำหมุดนะครับย้ำหมุดมาหมดเลยนะครับนี่มาแต่ว่ารถนี่เราซื้อแยกนะไม่ได้มาพร้อมตัวรถนะอันนี้เป็นแบบ Trailer หนึ่งชั้นเรียบเห็นไหมครับเรียบ ต่อไปอีกคันนึงอันนี้เป็น Trailer สองชั้น Trailer สองชั้นอันนี้เป็นแบบหน้ายาวแล้วเมื่อกี้เป็นหน้าสั้นอันนี้หน้ายาวนะครับนี่รถบรรทุกมันจะมีหน้าสั้นกับหน้ายาวแบบนี้นะครับอันนี้หน้าสั้นอันนี้หน้ายาวนะครับหน้ายาวเนี่ยจริงๆก็สเกลใกล้ๆกันนะครับจะสั้นกว่านิดนึงแต่ว่ามันเป็นสองชั้นนะครับสองชั้นก็สามารถจอดรถได้นี่เห็นไหมพอดีเลยหนึ่งคันสองคันสามคันนะครับอันนี้จะบรรทุกได้สามคัน นี่เห็นไหมครับนี่เป๊ะดูความกว้าง กว้างก็ออกแบบมาพอดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมแล้วก็ถอดได้เหมือนกันนะครับถอดอย่างนี้เหมือนกันนี่กระเดื่องคล้ายๆกันนะถอดเหมือนกันตัวนี้สีแดงลายไฟนะครับพอเป็นหน้ายาวปุ๊บกระจกจะเล็กกว่าแต่ว่าก็จะได้เป็นสองชั้นหัวสูงๆหน่อยนะครับแล้วก็ ลูกเล่นเขาเลยก็คือ ตรงนี้เปิดท้ายนี้ปุ๊บวิ่งขึ้นไป นี่วิ่งขึ้นไปปั๊บหรือถ้าอยู่ข้างบนก็ถอยลงมาปุ๊บเห็นไหมครับนี่ลูกเล่นสำคัญอ่ะสองคันผ่านไปลูกเล่นมีไม่มากนะครับเจ้าพวกนี้คันเล็กๆนะครับคันหนึ่งหกเจ็ดสิบบาทต่อไปอีกคันหนึ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่คันนี้นะครับได้มาจาก แอปออนไลน์อีกเช่นเคยแต่ว่าคันนี้คันเดียวเลยก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่มีรถข้างในมาให้ด้วยนะมีมาแค่นี้เลยแต่ ข้อดีคือมีลานมีลานคือถอยแล้ววิ่งถอยแล้ววิ่งโอ้ลานอยู่นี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 ่ลานอยู่นี่ นี่นี่คันอยู่นี่แล้วก็ล้อยางนะครับล้อยางหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งดีนะครับบรรทุกเต็มเต็มคันก็ไม่เป็นไรแล้วก็สังเกตไหมครับนี่เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นี่ล็อกแน่นนะเปิดตรงนี้อ่ะเราจะเปิดตรงนี้เปิดไม่ได้นะจะเปิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่นี่มีกระเดื่องล็อกเราต้องดันตรงนี้ขึ้นมาก่อน ถึงจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่ เห็นไหมรายละเอียดดีมากนะครับเอารถคันนี้ไซส์นี้ก็เล่นได้เล่นด้วยกันได้หรือจะไซส์ใหญ่กว่านี้ก็เล่นด้วยกันได้นะครับดูเพราะว่าเขามีความกว้างเหลืออยู่เห็นไหม ความกว้างเหลืออยู่นี่ บรรทุกได้ประมาณกี่คันอ่ะลองดูสินี่ ชั้นหนึ่งก็ประมาณสักสามคันหนึ่ง สอง สามได้อยู่สองชั้นก็หกคันนะครับคันนี้หัวเป็นเหล็กนะครับรายละเอียดดีห้องคนขับมีพวงมาลัยมีกระจกมาให้สอง สองท่อนเลยมีแต่ด้วยสีแดงแล้วก็เป็นลงสีสำเร็จมันครับเป็นสีเงินไม่มีสติกเกอร์เสียดายไม่มีไฟนะครับมีแค่ลานแบบ pull back ก็คือถอยหลังแล้ววิ่งไปข้างหน้านะครับตัวล็อกก็ดีนี่ตัวล็อกนะครับเวลาจะใส่ให้แน่นต้องหันหัวอย่างนี้มันจะเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะไม่หลุดมันจะไม่หลุดแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ล็อกนี้ปุ๊บเวลาจะถอดต้องต้องหมุนเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าใส่อย่างนี้เลยไม่ล็อกนะมันจะไม่เข้าต้องหันนี้ นี่ล็อกล็อกเรียบร้อย นะครับอ่ะคันที่สามผ่านไป ต่อไปคันที่สี่ คันที่สี่นี่ทีเด็ดเราเราเล่นมากเล่นเยอะมากเลยนะครับที่พี่เทียนชอบเล่นก็คือ เจ้าตัวรถบรรทุกเป็นตัวบรรทุกรถก่อสร้างนะครับรถแมคโครไซส์กำลังดีนะครับนี่มาพร้อมรถแมคโครขุด ที่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ ปี๊บปี๊บปี๊บนะครับ กางได้เรียบร้อยถอย อ่า นะครับ นี่อ่ะปิดก่อนเราจะรีวิวตัวรถบรรทุกวันนี้ อ่าแล้วก็เป็นระบบพูเป็นระบบลานลานไม่ใช่ pull back นี่อันนี้เป็นลาน ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ลานดีเลยนะครับเพราะว่าล้อเป็นยางของเล่นพวกนี้ถ้าเกิดล้อเป็นยางเนี่ยมันจะช่วยให้แบบเวลาวิ่งครับมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบเสียงไม่ดังเนาะแล้วก็วิ่งได้ไกลนะครับวิ่งได้ไกลแล้วเวลาบรรทุกจริงๆพอมีน้ำหนักตัวยางมันก็จะทำให้ล้อไม่ลื่นนะมันวิ่งได้ดีแต่ว่าเสียดายว่าล้อข้างหลังมันอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ทั้งหมดทุกล้อเป็นยางนะครับอันนี้เนี่ยรถสิบล้อจริงไหมหนึ่ง สอง สามนี่ก็หกละเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบล้อนะครับ แล้วก็ที่พ่วงด้านหลังเป็นแบบนี้ เขาจะมีกระเดื่องนี้ ไม่ได้เป็นวงกลมเห็นไหมมีตรงนี้ เพื่อให้มันเข้าล็อก เข้าล็อกปุ๊บล็อก ไม่หลุดเดี๋ยวนี้คนดีไซน์ของเล่นเนี่ยเขาออกแบบมาเผื่ออย่างดีนะครับนี่เห็นไหมวิ่งอย่างดี นี่ นี่มาอย่างนี้เลยแบบน่าเล่นสุดๆคันนี้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับได้มาพร้อมกับตัวรถแมคโครแล้วแมคโครไม่มีอะไรไม่มีลานไม่มีอะไรครับแต่ว่าแขนก็ขยับได้แบบนี้นะแต่ว่าไซส์กำลังดีเหมาะกับเด็กๆน้องๆนะครับถ้าไปหาซื้อเล่นก็เล่นกำลังสนุกเลยนะครับไม่แพงด้วยนะครับอ่ะ ต่อไปอีกคันนึงคันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าลูกเล่นก็คล้ายๆเดิมนะครับคือรถบรรทุกรถเนี่ยจริงๆลูกเล่นก็จะคล้ายๆกันก็คือสามารถเอาของขึ้นไปวางเป็นรถบรรทุกแบบนี้ได้นะครับแต่คันนี้เนี่ยข้างล่างมันจะเตี้ยนิดนึงแล้วก็ ลูกเล่นที่สำคัญของรถบรรทุกรถทุกคันก็คือต้องเป็นแบบนี้สองชั้นต้องเอาลงได้แต่คันนี้แปลกตรงที่ถ้าบรรทุกแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันไม่สามารถปล่อยรถลงมาได้เลยเนอะเพราะถ้าปล่อยรถลงมาจริงๆเนี่ยพังรถพังสูงมากนะครับมันต้องขึ้นจาก มีที่ส่งรถขึ้นไปหรือว่าเป็นถนนที่แบบยกมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะออกแบบมาแปลกนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยรายละเอียดของตัวรถก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ดูแน่นหนานี่โช้คตรงนี้ชอบมากคือไอซีรีส์เนี้ยซีรีส์รถบรรทุกจาก Lazada คันละร้อยเนี่ยเราเคยรีวิวไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบแน่นหนาแต่อันนี้ออกแบบมาจะแปลกๆนิดนึงดูด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่ใส่รถอะวางรถไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เรียบไง นี่เห็นไหม วางรถแล้วรถมันจะวิ่งออกยังไงนี่เทยังไม่ออกเลยเห็นไหม นะครับแต่ก็อ่ะถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เขาออกแบบมาสำหรับเป็นรถบรรทุกรถแหละ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับซีรีส์นี้ก็จะมีลานนี่เห็นไหมมีลานเหมือนกันรายละเอียดตัวรถก็ใช้ได้นะครับลงสีทั้งหมดสีเงินกระจกใสเห็นห้องคนขับนะครับมีท่อไอเสียต่างๆพร้อมแล้วก็อันนี้ไม่มีอันนี้จะถอดตัวพ่วงไม่ได้นะครับเพราะเขาไขน็อตไว้นะล็อกติดเลยติดตายนะครับมี Screen City Towing Service ก็คือบริการช่วยเหลือลากในเมืองนะครับนะนี่เห็นไหมแล้วก็ล้อเป็นยางทั้งหมดอันนี้มีแปดล้อสี่ล้อด้านหลังนะครับแล้วก็สองล้อที่หัวรถพ่วงตัวแม่แถมด้านล่างลงลวดลายมาให้ให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับเป็นพวกท่อไอเสียต่างๆนะครับคันนี้ก็ได้มาร้อยกว่าบาทเท่านั้นจาก Lazada เหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปหลายคนดูมาหลายคันแล้วรอเจอคันใหญ่ๆบ้างนะครับคันใหญ่คันนี้ คันนี้นี่ได้มาตั้งแต่แรกๆเลยจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย คันนี้นี่ดู เห็นไหม แสงสีเสียงมาพร้อม เล่นจนเปลี่ยนฐานไปสามรอบแล้ว คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวรถแมคโครนะครับ excavator แต่ว่า excavator ไม่ใช่คันนี้นะอันนี้เอามาให้แดงให้ดูเฉยๆว่าสเกลมันใส่ excavator แบบนี้ได้นะครับนี่เห็นไหม excavator แบบนี้จอดได้สบายวิ่งขึ้นลงได้ smooth นะครับเพราะว่าหางเขาออกแบบมาดีมากแบบว่าเนี่ยหางรถบรรทุกต้องแบบนี้ติดพื้นเลยเห็นไหมครับ วิ่งขึ้นปุ๊บนี่แล้วก็จอดปุ๊บปิด นี่ล็อกด้วยนะนี่นะไม่ออกไม่หล่นวิ่งไปเนี่ยสมมุติเวลาเราเล่นๆเข็นเข็นไปปุ๊บไอ้รถตรงนี้มันจะถอยหลังมาปุ๊บมันก็จะมาติดอยู่เพราะหางเขามีระบบล็อกตรงนี้นะครับไม่ได้แบบลื่นปื๊ดลงมาเลย นะครับรถลงก่อนเรามารีวิวตัวรถบรรทุกกัน ตัวรถบรรทุกนะครับมีเสียงเมื่อกี้ได้ยินไปแล้วแล้วก็ถอดได้นี่เป็นเดือยแบบนี้ นี่นะครับเดือยใหญ่เลยค่อนข้างใหญ่ นะครับแข็งแรงมากแล้วก็แต่ว่าน้ำหนักก็จะเบาเพราะเป็นพลาสติกทั้งคันเนาะไม่มีส่วนผสมของเหล็กนะครับไม่มีโลหะอยู่ก็จะเบาแล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นตัวยาง นะครับด้านหน้าไม่มีกระจกเป็นพลาสติกสีดำนะครับนี่สีดำทั้งหมด นี่ไฟอยู่แค่ตรงนี้นะครับด้านหน้านี้ไม่มีไฟเนาะจะอยู่แค่ด้านบนเห็นไหมกระพริบกระพริบกระพริบ ล้อทั้งหมดเป็นยางนะครับอ๋อไม่ใช่เฉพาะล้อด้านหน้านะครับเป็นยางล้อที่เป็นลานเป็นยางที่เหลือเป็นล้อพลาสติก นี่คันนี้ก็แปดล้อเหมือนกัน Trailer ด้านหลังมีที่ขาตั้งด้วยนะครับ นี่ลานยังวิ่งดีวิ่งฉิวเลยนะครับ ก็เล่นสนุกนะครับ คันนี้ใช้ได้นะเรามาถึงคันสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ คันสุดท้ายเราเพิ่งจะรีวิวไปไม่นาน แต่ว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของตัวรถบรรทุกรถด้วยกันนะครับ ก็คือ ตัวคันนี้เป็นรถบังคับวิทยุนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวเฮลิคอปเตอร์บังคับนั่นเอง ตัวรถจริงๆก็คือไม่มีอะไรตัว Trailer เนี่ยเน้นให้มันดูยิ่งใหญ่ไปอย่างนั้นแหละนะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็มีแถมตัวเฮลิคอปเตอร์มาให้อ่ะทีนี้เราถอดออกมาปุ๊บนี่นะครับ ตัว Trailer ก็จะเป็นแบบนี้นี่แล้วมีขาตั้งวางไว้อย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นพลาสติกธรรมดามีล้อทั้งหมด หก ล้ออยู่ที่ Trailer นะครับ เป็นล้อพลาสติก ดีตรงที่เป็นล้ออิสระนะครับ ไม่ได้เป็นเป็นเพลาติดกัน เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเนี่ย ถ้าอันไหนติดหรือไงมันก็ยังพอไปได้เนาะ มาดูที่หัวรถนะครับ หัวรถ นี่กระจกใสเห็นห้องคนขับชัดเจน มีพวงมาลัย มีคอนโซล มีเบาะนะครับ รายละเอียดลงมาเป็น สกรีนสีนะครับ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์สกรีนมาเลย นี่ด้านบนมี Truck Superior Performance ก็คือสุดยอดประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ด้านล่างเนื่องจากเป็นรถบังคับดูเห็นไหม จะมีช่องใส่ถ่านมีสวิตช์เปิดปุ๊บ พอเปิดนี่อันนี้นะครับรถบังคับก็จะมีตัวตั้งศูนย์ล้อดูนะ ถ้าเกิดเราพลิกเอียงๆเนี่ยล้อมันก็จะเอียงตามเห็นไหมนี่เห็นไหมอยู่เฉยๆล้อก็เลี้ยวละแต่ถ้าเกิดเราเล่นนะครับ เราก็น้องๆคิดว่าเอ้ยทำไมเล่นแล้วรถเราวิ่งไม่ตรงนะครับ ปรับตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางล้อมันจะตรงเห็นไหมครับอ่ะเราปรับไปทางนี้ เราปรับไปทางนี้นะเห็นไหมล้อมันจะเลี้ยวนิดนึงเห็นไหม อ่ะเราต้องปรับให้มันตรงๆนะครับ ตรงๆแล้วมันจะเล่นวิ่งก็ตรงแล้วเราค่อยบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่อันนี้มีไฟนะครับ ข้างในเป็นไฟ แอล อี ดี ซะด้วยนะ มีไฟ แอล อี ดี ในห้องคนขับเห็นชัดเลยเห็นไหมเบาะสองเบาะมีพวงมาลัยนี่ แล้วก็แถมมีตรงไฟอยู่ตรงคันเกียร์ด้วยนี่เห็นไหมครับ สว่างมากเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับคันนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้จะได้ยินเสียงอยู่อ่ะลองเปิดอีกที อ่ะอ๋อพอดีเราไม่ได้เอารีโมทมานะครับอันนี้ตอนแรกเปิดปุ๊บจะมีเสียงแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะมีเสียงไฟเลี้ยวด้วยนะคันนี้ได้มาประมาณห้าร้อยบาทจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เหมือนกันนะครับตัวลานจะอยู่ที่นี่ครับเคลื่อนล้อหลังนะครับเห็นไหมล้อมันจะแบบตึ๊กๆเพราะมันมีเฟืองอยู่เป็นล้อหน้ามันจะฟรีเพราะว่าเป็นล้อที่ใช้บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับคันนี้ทั้งหมดก็ประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดเนาะมาพร้อมกับ Trailer แบบนี้ซึ่งถ้าเน้นว่าของเล่นชิ้นใหญ่อะซื้อให้ลูกให้หลานแล้วแบบประทับใจอะอันเนี้ยประทับใจแน่ราคาไม่แพงนะครับจ่ายแบงค์พันมีทอนเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รีวิวครบแล้วนะครับทั้งหมดก็หนึ่งคัน สองคันนะครับ สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน แล้วก็เจ็ดคันนะครับเจ็ดคันสำหรับรถบรรทุกรถนะครับทั้งหมดวันนี้ที่เอามารีวิวกันถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ